เรากำลังจะไปที่ Frozen Island เกาะเยือกแข็งครับผม ปลดล็อกการขุดหาฟอสซิลที่ทะเลทราย 3 ลูกตา ร่างที่ 5 ต้องมาแล้วเพื่อน ออกมาเป็น ว้าว เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Crazy Dino Park สร้างสวนไดโนเสาร์สุดบ้าคลั่งกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับในวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการทำภารกิจกันต่อ รู้สึกว่าเรากำลังจะได้ไปขุดยังสถานที่ใหม่กันแล้ว และในวันนี้มีการตามหาสิ่งมีชีวิตโบราณในตำนานกันอีกครั้ง จะเป็นตัวอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะ เริ่มมานะครับผม ขอทำการเปิดกล่องสมบัติกันก่อนนี่เปิดเลยเพื่อน กล่องแรกได้อะไรเอ่ย ได้เงิน อุ้ย ตอนนี้ก็เก็บเงินจนแบบว่าพร้อมที่จะขุดสมบัติ คนที่สองดูสิ ได้เป็นกระดูกงอๆแล้วก็เงิน เฮ้ย ได้อีก5เพชร โอ้โห คุ้มค่าครับผม ส่งไปแค่1เพชร ได้กลับมาถึง5 และตัวสุดท้าย กระดูกยาว อุ้ย ชิ้นส่วนหุ่นยนต์ แล้วก็เงิน นี่ได้การ์ด โอเค ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ก็มารอรับกันแล้วนะ นี่ เรากำลังจะไปที่ Frozen Island เกาะเยือกแข็งครับผม อุ้ย ใช้เงินถึง 23,000 ตอนนี้พี่มีประมาณ 150,000 เจ้านี่จะเป็นตัวอะไรนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลย ไปเลยเพื่อน อุ้ย เราได้เริ่มขุดจาก อุ้ย ที่ใหม่ๆเลยเพื่อน คนนี้เริ่มขุดกันแล้วนะ เดี๋ยวเราขอทำการขุดตรงนี้ ดีดูสิ ได้อะไรเอ่ย อุ้ย รัศมียังไม่กว้าง ขอให้เจอแบบหัวกะโหลกละกัน อุ้ย รัศมีก็ยังไม่กว้างอีก ค่อยๆหาไปเพื่อน น่าจะอยู่แถวๆนี้ ค่อนข้างจะกว้างแล้วเพื่อน มีวงให้เห็น อุ้ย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  ท่าทางจะอยู่ใกล้ มีคนเจอฟอสซิลแล้วเหรอ นี่มันเศษอะไรวะเนี่ย ไม่เอา เฮ้ยจึ๊บ ไม่เจอผม งั้นแสดงว่าอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเราจะขุดรอบๆ ขุดรอบๆให้หมด แล้วก็เงินที่เราเตรียมมานี่ เดี๋ยวจะต้องใช้ ดูซิ หรือว่าอยู่ด้านบน ปราบ เฮ้ย กลับมาที่ทางนี้ เอาละ เติมเงินเข้าไปหน่อย วิวงแคบไม่ใช่ มาทางนี้ ฟราบ ไม่เจอสักที แม่ เดี๋ยวเราก็จะขุดแบบว่า ต้องมาทางนี้ผม เฮ้ย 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 กำลังแบบแข่งขัน โดนแย่งแน่นอน เติมเงินเข้าไป ดูสิ อุ้ย เจอแล้วเพื่อน โอ้โห โดนแย่งกระดูก ชิ้นนี้ ลองขุดตรงนี้แล้วกัน อาจจะเจอสักชิ้นหนึ่ง อุ้ย เจอแล้วเพื่อน โอ้ย ตรงเป๊ะ แล้วก็คราวนี้ เราจะลองมาขุดที่ ตรงไหนกันดี นี่ตรงนี้ละกัน อาจจะมีแบบใกล้ๆอีกชิ้นหนึ่ง ไม่เจอ ขอบนี้น่าจะมีอยู่นะ เดี๋ยวเราจะต้องหาให้เจอ อุ้ย เจอแล้วเพื่อน โอ้โห โคตรเป๊ะ เฮ้ย โคตรแม่น <laughs> เจอกระดูกชิ้นจิ๋วอีกหนึ่ง อู้ไม่น่าเชื่อว่า จะขุดออกมาได้แบบเป๊ะๆขนาดนี้ เฮ้ย แถวนี้มีอีกหนึ่ง มา เราจะขุดรอบๆ ดูซิปึ๊บ ปึ๊บ ไม่เจอครับผม ขุดแบบนี้ละกัน เติมเงินเข้าไป เฮ้ย เจอแล้วเพื่อน กระดูกแนวนอน เจอไหมเพื่อน มีอยู่ มีอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูสิ เจอแล้ว โอ้โห รู้สึกว่าแถวนี้ก็มีอีกหนึ่งชิ้นใช่ไหม ขุดให้เจอ อุ้ย วงมันบอกว่าอยู่แถวนี้ เติมเงินเข้าไปเพื่อน เจอแล้วโอ้ยได้มาถึง5ชิ้นโอ้ ไม่มีหัวกะโหลกหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ค่อนข้างจะโล่ง ฟรืบเฮ้ย มีโอกาสอยู่ ดูสิ ชึบปึ๊บ ป๊าบ ไม่มี แสดงว่าอาจจะอยู่มาทางด้านขวา เฮ้ย จรึบ โอ้อยู่ตรงนี้แน่นอน วิเงินหมด เดี๋ยวกลับแป๊บหนึ่ง แล้วก็รีบเติมเงิน นี่เก็บเป็นแสน ขุดต่อผมเราจะต้องทุ่มเทในการหา หัวกะโหลกต้องมาแล้วเพื่อน ดูสิ เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย ขุดแบบกระจายกระจายแบบนี้ละกัน นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่มีสัญญาณเลยเพื่อน <laughs> โอ้ย แล้วหายไปไหน เฮ้ย เจอแล้ว อยู่นี่ด้านซ้าย เริ่มไม่เจอสัญญาณมี โอ้โห ที่เราขุดนี่หว่า นี่ไง อยู่ใกล้ๆนี้ ได้กะโหลกไปแล้ว ไอ้คนนี้ แถวนี้ยังมีสัญญาณอยู่ ลองขุดด้านซ้าย ปึ๊บ ปึ๊บ เจอแล้วเพื่อน นี่ เดี๋ยวเราจะต้องรีบขุด เฮ้ย ข้างล่าง โอเค ปิดจบด้วยชิ้นนี้ กลับเลยจ้า และสิ่งมีชีวิตที่เราค้นพบในครั้งนี้นั้น นั่นก็คือ นี่เลยเพื่อน โอ้ย เจ้าเยติ สิ่งมีชีวิตในตำนานที่หน้าตาเหมือนลิงยักษ์ มีขนยาวปกคลุมโอ้ย ใช้กระดูกค่อนข้างจะเยอะเลยนะเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็ค้นพบได้ที่ทวีปน้ำแข็ง เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ เหลือเวลาในการขุดอีกแค่ 18 นาทีแล้วก็ต้องรออีกประมาณ 4 วัน เราก็จะไปขุดที่ Sunken Island เกาะสีเขียวๆ น่าสนใจดีนะเนี่ย สำหรับในตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการผ่านภารกิจอัปเกรดเจ้าแอปเชรอปเทอริกให้เป็นเลเวล 5 คราวนี้จะงอยปากและเขี้ยวของมันจะยาวขึ้น เฮ้ย รวมร่างเจ้าตัวเล็กไปก่อน ให้กลายเป็นร่างที่ 3 ครับผม ร่างที่ 3 รวมกันเลยเพื่อน ออกมาเป็นร่าง 4 3 ตา ถึงเวลารวมร่างเจ้าไดโนเสาร์3ลูกตาร่างที่ 5 ต้องมาแล้วเพื่อน ออกมาเป็น ว้าว โอ้โห5ดวงตาครับผมเฮ้ยตรงหัวเข่านี่มีหนามจะงอยปากก็ ยาวแล้วก็มีเขี้ยวที่แหลมนี่ผ่านภารกิจเลเวล 64ครับผมนี่ เลือดตั้ง 238 โจมตี 40 ตัวนี้นี่ไม่เน้นป้องกันแต่ด้วย speed กับพลังการโจมตีแล้วก็เลือดที่เยอะทำให้เจ้าตัวนี้ถ้าไปฝึกมาดีๆนี่โคตรโหดการจะอัพเลเวลถัดไปบราคิโอซอรัสให้เป็นเลเวล 3 ไดโนเสาร์ตัวใหม่อีก1ตัวเพิ่มความ popular ให้เป็น 800 เจ้าดิปโรโดคัสมีเลเวล 4 กันด้วยแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ขุดใหม่กันเถอะไปเลยเพื่อนนี่ปลดล็อกการขุดหาฟอสซิลที่ทะเลทรายทะเลทรายสุดแห้งแล้งรู้สึกว่าจะมีหลุมเลเวลต้อง 76โอ้โหแล้วก็จะขุดคราวต่อไปนี่เลเวล 80 จากเลเวล 64 นี่ต้องไปถึงเลเวล 80 กันเลยนะเฮ้ยท่าทางจะยากเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้คือตัวอะไรกันเถอะไปเลยเพื่อนไดโนเสาร์แห่งทะเลทรายวินี่มันเริ่มมาเจอหัวกะโหลกโอ้อยากให้เราแบบว่าค้นพบขนาดนั้นเลยล่ะ ปั๊บปั๊บปราบขุดมาก่อน ได้ตรงใต้ปากครับผมดูสิปึ๊บปึ๊บปรึบ เราจะเจอจนครบทุกชิ้นส่วนหรือเปล่าครบแล้วเพื่อน หัวกะโหลกตัวอะไรวะเนี่ยหัวโตๆอย่าบอกนะเป็นเจ้าคอยาวอีกสายพันธุ์หนึ่งขุดต่อหน่อยสิอุ้ยแต่ว่าเงินจะหมด อุ้ยคราวนี้เป็นกระดูกชิ้นโตมานี่ก่อน แล้วก็ด้านซ้าย ดีวางแบบนี้ แล้วก็ขุดไปที่ตรงกลางปั๊บปราบอาจจะต้องมีการใช้ระเบิดกันนิดหนึ่งเฮ้ย ได้มาก่อน1ชิ้นมาหย่อนระเบิดเฮ้ยชิบปรึม วินี่มันโทรศัพท์ เฮ้ยน่าจะเป็นสมบัติชิ้นใหม่ ปั๊บปั๊บปราบขอให้เจอจนครบลี่แหละ ถึงจะคุ้มค่าเงินกลับฐานกันก่อน โอ้โหแล้วค้นพบแค่ตัวเดียวเฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยรูปร่างรูปทรงคล้ายๆเจ้าสเตโกซอรัสหรือว่าจะเป็นสายพันธุ์ของเจ้าสเตโกคราวที่แล้วนี่พี่เล่นมาถึงเจ้าตัวนี้ไหมนะเดี๋ยวเราไปค้นหาอีกตัวหนึ่งไปเลยเพื่อนอีกตัวหนึ่งก็คือเอาละเป็นฟอสซิลชิ้นส่วนแบบนี้ อีกอันนึงรูปร่างคล้ายๆค้อน แล้วก็ นี่ขุดตรงนี้ละกัน ได้ที่ขุดเพิ่มครับผมปรืบดูสิเฮ้ยชึบปึ๊บปึ๊บปรืบขุดให้หมด เฮ้ยเจอจนครบตัวอะไรวะเนี่ยมาคราวนี้อีกตัวหนึ่งอุ้ยนี่มันเอ้ยไดโนเสาร์ปากใหญ่รูปร่างของปาก ทายไม่ถูกว่าเป็นตัวกินพืชกินเนื้อเรามาทายกันเล่นๆ2ตัวนี้ดีกว่าว่าเป็นตัวอะไรกันบ้างแม่ใครที่รู้ก็ลองคอมเมนต์กันนิดหนึ่งนะเรามาทายกันขำๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในครั้งนี้ ได้แบบว่าขุดซากฟอสซิลสิ่งมีชีวิตในตำนานแล้วก็ยังได้ขุดในสถานที่ใหม่กันอีกสำหรับในคราวหน้านะครับผมเราจะมารวมร่างเปลี่ยนร่างสัตว์ประหลาดตัวอะไรกันบ้างนั้นยังไงก็ติดตามรับชมกันได้อาจจะทำภารกิจหรือไม่ก็ตามหาสิ่งมีชีวิตราคาถูกๆไปก่อนจะได้รวมร่างเยอะๆใครที่อยากจะดูตอนหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ